ตรงนี้จ้า
ชิบหายแล้ว โอ้ย
อ่า
ชิบหายแล้ว โอ้ย มอไซค์ลงไปแล้ว ลงไงอ่ะ
สู้กูเซนะอัศเวนน้ำดาร์กไนท์อ่ะหมัดพวกกูเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์ในฟาสไฟอ่ะหมัดกูเข้าที่หน้าตอนที่มึงยังชาร์จไว้เพราะพ่อไม่ได้สอนได้สร้างการดามพวกกูตากันเย็นอัศเวนน้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดันทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ล่ะตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแกงตากันเย็นกูเรียวฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลท์เดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงอ่ะไฟกูแรงแต่ทอสเชื่อกูมากับแกงก็พวกกูมาเป็นคอนโดกัญชากูเต็มกระเป๋าพวกกูมาในคอนโซลเอ้ยเอ้ยอ่ะกูพาเมียนั่งมาแลมโบอ่ะกูเซิร์ชกับเมียมึงชี้อยากกระโดดกูคอมโบอ่ะพวกมึงเฮียอะไรมึงก็ลองทำมาดูดิจะนินทาทำควยอะไรมึงเจ๋งมากก็ลองดิพวกส้นตีนนี่กูไม่สนจะเจอหน้าเดี๋ยวกูถีบกระดานในกูแข่งสัตว์มึงพูดมากเดี๋ยวกูดีดเลยเชี่ยกูโคตรจะไฮอ่ะแล้วใหม่กูฟรีสไตล์กูต่อยพวกมึงให้หลับให้มึงดับจนพ่อมึงตายอ่ะกัญชากูเต็มกระเป๋าพวกเชี่ยนี่อยากจะไฮอ่ะกูบอกว่าไม่ต้องเหงาคืนนี้พวกมึงได้หลับสบายหลับสบายคาหมัดก็โดนกูซัดปลายคางก็พวกกูโคตรจะโหดกับหมัดกูซัดละคายตาพวกเชี่ยนี่แม่งไม่รู้เชี่ยไปไกลๆตาก่อนกูซัดกระเด็นในที่ที่มึงกระจายมาพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเวย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดันทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ล่ะตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแกงตาก็เย็นกูเรียวฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลท์เดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงไฟกูแรงทอสเชื่อกูมากับแกงมึงทั่วในอวกาศตอนกูต่อยมึงไม่เห็นหมัดเชี่ยหมัดกูต่อยอากาศหมัดกูลำจากดาวพุธไปไกลยันพลูโตอ่ะหมัดกูโคตรจะไหลเชี่ยหมัดกูโคตรจะฟลออะไรกูมีเป็นปึกเชี่ยกูใช้ก็ใช้ไม่หมดไอซ์เอามาเน็กที่กูมีมันยังไม่หมดกูขี่จรวดบนท้องฟ้าสู่ความเมืองว่าอันไกลโพ้นพวกกูนำมันกี่ก้าวเชี่ยกูนำไปไกลโพ้นได้ทางกูชั้นสูงชนชั้นกูผ่าสูงไม่เหมือนพวกมึงที่ปลายแถวอยู่หลังหินมาจากหลุมก็พวกกูมันแนวหน้ากูนำทัพเป็นจ่าฝูงแต่มึงได้แค่ในรูอย่างทำเป็นซ่าได้ผ่านหลุมพวกมึงได้แค่มนุษย์จะโชว์เฟกแอคหรือทำรวยแม้พวกมึงอย่าไล่กูเรียกชีมาอมควยอ่ะพวกมึงได้แค่เห่ามาเจอกูพลาดมึงคงซวยดังไหนกูไม่เล่นด้วยถ้าเจอหน้ามึงเจอมวยมึงย่านหรือคุยอ่ะพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเวย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดันทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ล่ะตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแกงตาก็เย็นกูเรียวฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลท์เดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงอ่ะไฟกูแรงแต่ทอสเชื่อกูมากับแกงพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเวย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดันทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ล่ะตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแกงตาก็เย็นกูเรียวฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลท์เดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงอ่ะไฟกูแรงแต่ทอสเชื่อกูมากับแกง
รถแม่ง
<laughs>
ขายขำขายขำ ไม่รู้ว่าขายขำ
What? What the fuck?
ได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันอยู่แค่นี้ไม่ได้ว่ะ มึงต้องมองถึงอนาคตด้วยอ่ะ
แล้วแล้วพี่
เฮ้ยพี่ไฟลาวเว้ย
โอ้ยเฮียตาตั้ง
เดินกูกดมึงก็ลาดินน้องมึงโดนกูมึงก็ท้องดิท้องมึงมีบอดี้สักกี่คนไอ้เหี้ยมึงกลับไปฟ้องดิฟ้อง